สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้นะครับขอนำเสนอเรื่องราวแข้งหน้าละอ่อนหัวใจยอดนักสู้ ดีแคน ไรซ์ ก่อนจะเข้าคลิปนะครับผมถามแฟนเชลซีหรือจะเป็นแฟนแมนยูหรือว่าแฟนทีมอื่นก็ได้ว่าอยากได้ตัวไลซ์คนนี้ไปช่วยตัดเกมในแดนกลางหรือเปล่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพราะถ้าพูดถึงเรื่องของฝีเท้าของดีแคน ไรซ์คนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นและก็เกินอายุอย่างมากนะครับเขาเนี่ยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับเวสต์แฮมไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดเกมทั้งที่เพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองในฤดูกาลก่อนครับไรซ์คนนี้เนี่ยถ้าเทียบแล้วกับบรรดานักเตะที่อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยเขาเป็นคนที่มีสถิติเข้าแท็กเกิลตัดบอล intercept บอลมากที่สุดเหนือกองกลางทุกคนในห้าลีกใหญ่ของยุโรปซึ่งในตอนนี้ครับเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวรับที่ดีเป็นเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกตัดบอลดีอ่านบอลขาดวางบอลแม่นและยิงไกลได้แรงและก็ดีมากๆเรียกได้ว่าไลซ์คนนี้มีคุณสมบัติครบครันอย่างมากที่จะก้าวเป็นแข้งซุปตาในอนาคตอันใกล้นี้แล้ววันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าหนูดิคแคน ไรซ์แห่งขุนค้อนเวสต์แฮมกันครับสำหรับดิแคน ไรซ์คนนี้นะครับเกิดที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเป็นลูกชายของชอนไรซ์และเทรซาไรซ์ซึ่งไรซ์เนี่ยมีเชื้อสายไอริชครับมาจากญาติทางฝ่ายพ่อคือมาร์กาเร็ตและก็แจ็คซึ่งเป็นปู่และก็ย่าของเขามาจากแถบดักลาสบริเวณชานเมืองคอกในประเทศไอร์แลนด์นั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยดิแคน ไรซ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งจะอายุ ยี่สิบสอง ปีในวันที่ สี่ มกราคมในปีหน้านะครับทางด้านของดิแคน ไรซ์เนี่ยเริ่มเส้นทางสายลูกหนังในปี สองพันหก คือตอนที่เขาอายุ เจ็ด ขวบนั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เจอกับเพื่อนร่วมทีมที่ต้องทำการฝึกซ้อมและก็คลุกคลีอยู่ด้วยกันซึ่งก็เป็นนักเตะชื่อดังในปัจจุบันนี้เลยครับเมสันเมาท์ ริสเจมส์รวมไปถึงคริสเตียนพูลิซิชนะครับหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยคริสเตียนพูลิซิชมาได้ยังไงพูลิซิชเนี่ยเป็นนักเตะจากสหรัฐอเมริกาไม่ใช่หรอซึ่งพูลิซิชเนี่ยเคยมาซ้อมกับเชลซีในช่วงระยะสั้นๆเมื่อปี สองพันสิบ นั่นเองนะครับแต่ชีวิตในอะคาเดมี่ของเชลซีเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆครับมีแต่การแข่งขันกันที่ค่อนข้างสูงต้องเป็นเด็กหัวกะทิและก็มีความแข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะอยู่รอดในที่แห่งนี้ได้เพราะทางเสี่ยหมีครับโรมันอับราโมวิชเจ้าของทีมของเชลซีเนี่ยได้วางโปรเจกต์เอาไว้นะครับว่าให้เชลซีเนี่ยเป็นศูนย์รวมของเหล่าดาวรุ่งฝีเท้าดีของโลกฟุตบอลมารวมตัวกันอยู่ณที่แห่งนี้ในอะคาเดมี่ในศูนย์ฝึกคอปแฮมและไลซ์คนนี้ต้องเผชิญกับปัญหาความสม่ำเสมอทางฟอร์มการเล่นจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติเลยครับเพราะว่าเด็กดาวรุ่งเนี่ยก็ต้องมีฟอร์มขึ้นฟอร์มลงกันเป็นเรื่องธรรมดาเวลาการลงสนามเนี่ยก็ต้องมีความกดดันและก็เครียดทางเกมการแข่งขันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งทางด้านของเจ้าหนูไลซ์คนนี้ครับก็พยายามทำงานอย่างหนักและเขาเนี่ยก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆไต่ระดับขึ้นไปในศูนย์ฝึกของเชลซีแม้ว่าจะเป็นการที่ไต่เต้าแบบทุลักทุเลแต่เขาก็ผ่านมันมาได้นะครับจนกระทั่งมาถึงเชลซีชุด ยู สิบสี่ ในตอนนั้นเนี่ยมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง มีนักเตะหัวกะทิครับจากทั่วประเทศอังกฤษมาทำการฝึกซ้อมกับเชลซี และนี่คือช่วงเวลาที่เดแคนไรซ์นั้นไม่อาจลืมครับเดแคนไรซ์นะครับในตอนนั้นเนี่ยเผชิญกับปัญหาในชีวิตที่เชลซีเป็นอย่างมากทั้งๆที่เพิ่งจะอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นเองไรซ์เนี่ยไม่สามารถต้านทานแรงกดดันความเครียดในภายใต้การเล่นกับเยาวชนของเชลซีได้ โดยตอนนั้นครับเขาถูกตัดชื่อออกจากทีมเชลซีในอะคาเดมี่ซึ่งในตอนนั้นครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองเพื่อนร่วมทีมต่างประหลาดใจกันอย่างมากว่าเฮ้ยทำไมดีแคนไรซ์คนนี้ซึ่งจริงๆก็เล่นได้ดีครับเล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟได้กองกลางได้เล่นแบ็คได้จริงๆฝีเท้าก็ใช้ได้อยู่แต่ทำไมทางเชลซีนั้นตัดชื่อดีแคนไรซ์ทิ้งพอดีแคนไรซ์นะครับได้รู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้เขาก็ปล่อยโฮออกมาร้องไห้ออกมาแบบไม่อายใครเพราะเขาคนนี้ครับตั้งความหวังไว้อย่างมากเลยว่าเขาจะต้องเซ็นสัญญาอาชีพกับเชลซีให้ได้แต่สุดท้ายมันต้องพังพินาศไปอย่างน่าผิดหวังเดแคนไรซ์เนี่ยเสียใจและก็รู้สึกทุรนทุรายอย่างมากครับเขาแทบอยากจะเลิกเล่นฟุตบอลไปเลยทีเดียวในเวลานั้นซึ่งในตอนนั้นครับเดแคนไรซ์เนี่ยพยายามคิดทบทวนทุกอย่างว่าเขาไม่ดีพอตรงไหนจริงๆแล้วเนี่ยเขายังอยากอยู่กับเชลซีต่อไปและเขาต้องเจอกับปัญหาโรคซึมเศร้าที่เข้ามาเป็นอุปสรรคกับเด็กวัยเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นจริงๆเนี่ยไลซ์เป็นที่มีพรสวรรค์อย่างมากแต่เขาเจ็บปวดครับกับการที่ถูกเชลซีปฏิเสธในตอนนั้นเขาคือเด็กที่เจอกับโรคซึมเศร้าและแน่นอนครับมันทำลายทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจที่อ่อนไหวของเด็กชายคนนี้ครับและพอทางไลซ์นะครับถูกทางด้านของเชลซีปฏิเสธซึ่งทางฟูลแลมครับอีกหนึ่งทีมในลอนดอนเนี่ยได้ทราบข่าวนะครับว่าดีแคนไรซ์ครับสุดยอดดาวรุ่งคนหนึ่งของเชลซีเนี่ยถูกปฏิเสธจากทางสโมสร ฟูลแลมก็ทาบทามเลยนะครับว่ามาทดสอบฝีเท้ากับทางฟูลแลมไหมที่นี่ยินดีต้อนรับที่จะนำดีแคนไรซ์เข้ามาศูนย์ฝึกของสโมสรนะครับและเรื่องนี้ครับไปเข้าหูโทนี่คาผู้อำนวยการสโมสรของเวสต์แฮมเข้าซึ่งเวสต์แฮมก็เป็นอีกหนึ่งทีมดังในลอนดอนเหมือนกันนะครับเพราะตอนนั้นครับเดฟฮันเนี่ยโค้ชอะคาเดมี่ก็ได้แจ้งข่าวมานะครับแล้วก็ต่อสายไปหาไลซ์ทันทีนะครับแบบไม่รอช้าเฮ้ยดิแคนไรซ์คนนี้เด็กคนนี้ของดีนี่นาเชลซีปล่อยมาได้ยังไงครับต่อสายตรงไปเลยครับมิฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะพลาดตัวคว้าตัวดิแคนไรซ์แน่นอนอาจจะเสร็จฟูลแลมหรือจะเป็นควีนส์ปาร์คเรนเจอร์หนึ่งทีมลอนดอนก็เป็นไปได้นะครับซึ่งคาครับต้องหว่านล้อมพอสมควรยกแม่น้ำทั้งห้าและการตัดสินใจนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับไลซ์เท่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่เขาด้วยมีอิทธิพลในการตัดสินใจในครั้งนี้ไม่น้อยแล้วข้อเสียเปรียบอย่างร้ายแรงมากๆของเวสต์แฮมคือทำเลที่ตั้งของเวสต์แฮมเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของไลซ์คืออยู่คนละฝั่งของลอนดอนเลยนะครับแม้ว่าจะอยู่เมืองหลวงเหมือนกันในกรุงลอนดอนแต่ถ้าหากต้องเดินข้ามจากตะวันตกไปทางตะวันออกทุกวันเนี่ยไลซ์คงต้องเหนื่อยล้ามากๆและยังเป็นเด็กอยู่ด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องของฟอร์มการเล่นเพราะพักผ่อนให้เพียงพอเหมือนตอนอยู่เชลซีก็เป็นไปได้อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ ดังนั้นครับฟูแล่มน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่ยังไงก็ตามครับคาครับก็ไม่ลดละความพยายามต้องการไลซ์อย่างมาก เขาเนี่ยได้ชี้เห็นจุดแข็งของเวสต์แฮมซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์นักเตะชั้นนำระดับวงการลูกหนังของอังกฤษมากมายนะครับแฟรงค์แลมพาร์ด ริโอเฟอร์ดินานด์โจโคไมเคิลคาริกเจอร์เมนเดโฟเกรนจอห์นสันหรือแม้กระทั่งจอห์นเทอร์รี่ก็เป็นผลผลิตของเวสต์แฮมกันมาทั้งนั้น คือถ้าพูดถึงเวสต์แฮมเนี่ยเป็นแหล่งบ่มเพาะของดาวรุ่งฝีเท้าดีๆก้องอังกฤษมากมายครับ แม้เวสต์แฮมก็จะไม่ใช่ทีมใหญ่ครับประเทศ แต่ระบบอะคาเดมี่ของเวสต์แฮมเนี่ยจัดอยู่ว่าเป็นชั้นแนวหน้าของอังกฤษ ไม่ว่าจะด้านบุคลากรมากความสามารถ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ทันสมัย ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารมาตลอด ซึ่งไรซ์เองก็บอกกับพ่อกับแม่เลยนะครับว่าพ่อแม่ครับผมอยากจะไปเวสต์แฮมมากกว่าฟูแล่มเพราะว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะได้เรียนรู้กับเวสต์แฮมอย่างเต็มที่ และตัวเขาเนี่ยอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าดีพอที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ถ้าให้เทียบดูนะครับเวสต์แฮมกับฟูแล่มทีมที่มีโอกาสอยู่ในพรีเมียร์ลีกมากกว่ายังไงเวสต์แฮมก็มีภาษีที่ดีกว่าต่อให้ต้องย้ายโรงเรียนจากที่อยู่แถวบ้านมาใกล้กับศูนย์เยาวชนของเวสต์แฮมซึ่งอยู่ทางตะวันออกก็ตามไลซ์ก็ยินดีนอกจากนี้ครับไลซ์เองเนี่ยก็ยอมครับที่จะไปกินนอนที่คาเดมี่ของเวสต์แฮมด้วยไม่ได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวเขาก็ยอมซึ่งไลซ์เนี่ยยอมจะเสียสละทุกอย่างไม่แคร์เรื่องความสะดวกสบายที่เคยได้รับถึงเวลาต้องเรียนรู้เติบโตเติบใหญ่เพราะเขาต้องการพิสูจน์ว่าเขาดีพอที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกโดนปฏิเสธจากเชลซีเขาต้องการยิ่งใหญ่แล้วก็กลายเป็นสุดยอดนักเตะของเวสต์แฮมให้ได้ครับ และแล้วครับความพยายามของดิแคนไรซ์เนี่ยก็สำลิดผลครับ สิบหก ธันวาคมในปี สองพันสิบห้า เพียงแค่ปีเดียวครับที่เขาเซ็นสัญญากับเวสต์แฮมมาร่วมทัพกับเวสต์แฮมทีมนี้เขาเนี่ยได้รับสัญญาอาชีพเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเวสต์แฮมยูไนเต็ดความฝันที่ต้องการจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงแม้จะไม่ใช่กับเชลซีแต่เวสต์แฮมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับและเขาก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์เยอะแยะมากมายได้ร่วมงานกับทีมสตาฟโค้ชกับนักเตะฝีเท้าดีของเวสต์แฮมจนสุดท้ายเขาถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ครับโดยไรซ์ครับก็ลงไปโชว์ฟอร์มไปเฉิดฉายกับแฟนเวสต์แฮมได้เห็นได้ประจักษ์กับตาว่าเฮ้ยนักเตะคนนี้น่าสนใจและก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับเขาเนี่ยสามารถคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมแรกได้เลยทีเดียวครับก่อนที่เดือนเมษายนเนี่ยดิแคนไรซ์จะสร้างความฮือฮาอีกครั้งด้วยการถูกเลือกให้เป็นรองผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทีมในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งคนที่ได้ไปเนี่ยก็คือมาโก อาร์นาโตวิชนี่คือเดอะแบกของทีมชาวออสเตรียเลยทีเดียวครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะพลาดรางวัลนี้ให้กับศูนย์หน้าชาวออสเตรียแต่รางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมของเวสต์แฮมก็ไม่พ้นน้ำมือไม่พ้นชื่อของดีแคนไรซ์คนนี้อย่างแน่นอนครับเขาโกยรางวัลดังกล่าวนี้ไปสองปีติดต่อกันนะครับโดยไรซ์ครับยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะครับเขาเนี่ยถูกจับลงเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในยุคของสไลเวนบิลิชและก็เดวิดมอยส์อย่างที่บอกไปครับในปี สองพันเจ็ด ถึง สอง องพันสิบแปด นั่นเอง เขาเนี่ยลงเล่นไปถึง สามสิบเอ็ด เกมเลยทีเดียวในฤดูกาลนั้น แม้บางเกมเนี่ยจะถูกขยับไปยืนเป็นแบ็กบ้าง เป็นกองกลางตัวรับบ้าง เซนเตอร์ฮาฟบ้าง แต่เขาก็นำผลงานได้อย่างดี จนกระทั่งในปีต่อมาครับ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ครับ เวสต์แฮมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเป็นมานูเอล เปเยกรินี กุนซือชาวชิลี เข้ามารับตำแหน่งนี้ ซึ่งไลส์ครับถูกดันขึ้นมายืนสูงเป็น holding midfield คอยตัดเกมและคอยออกบอลสั้นสลับยาวในแนวลึก ซึ่งไลส์ทำผลงานได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นตำแหน่งที่แจ้งเกิดกับเขาไปเลยทีเดียว เขาลงเล่นไปถึง สามสิบแปด เกม ทำไป สอง ประตูนะครับ โดยประตูแรกที่ไลส์ทำได้ครับ เป็นเกมที่เขาเนี่ยอาจจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตเลยก็เป็นไปได้ครับ เพราะมันคือเกมแห่งศักดิ์ศรีลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ลอนดอนสเตเดียมบ้านของเวสต์แฮม ซึ่งพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ จากการจ่ายของซาเมียร์ นัสลีตบกลับมาให้กับเดคแคนไรซ์ แล้วก็บรรจงแปรอัดโค้งๆชนะที่แบรนด์เรโน่ครับนายทวารชาวเยอรมันของอาร์เซนอลได้แต่ยืนเหลียวมองแบบ Eye Protection และเกมนั้นครับเวสต์แฮมชนะ หนึ่งศูนย์ จากประตูโทนของดิคแคนไรซ์และไรซ์ได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมนั้นไปด้วย และจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนี้ครับทำให้มีหลากหลายทีมครับต้องการตัวเดคแคนไรซ์คนนี้ไปร่วมทีมครับแมนยูแมนซิตี้รวมไปถึงเชลซีทีมเก่าของเขาก็ต้องการตัวไรซ์เช่นเดียวกัน แต่ว่าการแย่งตัวของไรซ์คนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะระดับสโมสรเท่านั้นครับ เพราะว่าทางทีมชาติไอร์แลนด์ที่ไรซ์เนี่ยลงเล่นมาตั้งแต่ชุด ยู สิบหก จนถึงชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ต้องการให้ดิแคนไรซ์คนนี้มาเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ในชุดใหญ่ด้วยเหมือนกันครับ มิกแมคคาร์ธีผู้จัดการทีมของไอร์แลนด์ในตอนนั้น รวมไปถึงร็อบบี้คีนผู้ช่วยผู้จัดการทีมของไอร์แลนด์ต้องการทำดิแคนไรซ์คนนี้มาเล่นชุดใหญ่ให้กับไอร์แลนด์ โดยหน้าของมิกแมคคาร์ธีเนี่ยวางโปรเจกต์เลยนะครับ จะให้ดิแคนไรซ์เนี่ยสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมของยักษ์เขียวทีมชาติไอร์แลนด์เลยทีเดียว แต่สุดท้ายท้ายที่สุดครับไรซ์เนี่ยก็เลือกเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ และ ห้า มีนาคม สองพันสิบเก้า เขาก็แจ้งเจตจำนงกับทางฟีฟ่าว่าเขาเลือกเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ และตัวเขาก็ได้ร่วมช่วยทัพสิงโตคำราม สู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกและเขาก็ถูกส่งลงสนามเกมแรกให้กับอังกฤษชุดใหญ่ ในเกมที่อังกฤษนั้นเจอกับสาธารณรัฐเช็กที่เวมบลีย์ในลอนดอน ในเกมคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบ และจากนั้นครับเขาก็เริ่มมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในชุดใหญ่มาแบบยาวๆ แล้วก็มีการลงสลับกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันในบ้างบางเกมเหมือนกันนะครับ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ครับ ณ ตอนนี้ชื่อของดิแคนไรซ์แทบจะถูกเขียนไปแล้วว่าเขาต้องติดทีมชาติอังกฤษอย่างแน่นอน ถ้าไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บและยูโร สองพันยี่สิบ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหนักหรือติดโทษแบน ยังไงเขาจะน่าจะติดทีมไปได้อย่างแน่นอนครับ และคราวนี้ครับเรากลับมาที่เรื่องของเรากันต่อครับ ในเรื่องราวของสโมสร อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีหลากหลายทีมมีหลายตัวไลฟ์คนนี้ แต่หนึ่งทีมหนึ่งสโมสรที่เขามีโอกาสจะย้ายไปมากที่สุด คือทีมเก่าอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซี เพราะตัวไรซ์เองเนี่ยสนิทสนมกับเมสันเมาส์เป็นอย่างมาก เมสันเมาส์เนี่ยเข้าสู่อะคาเดมี่ของเชลซีตอน หก ขวบ หลังจากนั้นปีเดียวนะครับไรซ์ก็มาร่วมแจม และมิตรภาพของเมาส์กับเดแคนไรซ์มันก็งอกงามขึ้นมาเรื่อยๆ ความฝันในวัยเด็กของทั้งคู่เนี่ยอยากจะเล่นร่วมกันในเชลซีชุดใหญ่ รวมไปถึงทีมชาติอังกฤษนะครับ นอกจากอยากจะเป็นนักเตะอาชีพแล้ว พวกเขาเนี่ยก็อยากเล่นร่วมกันในชาติอังกฤษอีกด้วยอย่างที่ได้บอกไป เพราะเมาส์กับไรซ์ตัวติดกันมาตลอด เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์มาด้วยกัน ร่วมหัวจมท้ายกันมาด้วยกัน แถมยังสลับกันไปกินนอนที่บ้านของแต่ละคนด้วย ทำให้ครอบครัวของทั้งคู่นั้นสนิทและก็แน่นแฟ้นกันมากๆ โดยตอนที่ทางด้านของเมาส์เนี่ยได้ทราบข่าวว่าเดแคนไรซ์จะไม่ได้อยู่ทีมเชลซีด้วยกันแล้ว แม่ของทั้งสองคนเนี่ยโทรศัพท์ไปปรับทุกข์กัน แล้วก็ร้องไห้กันออกมาเลย เศร้าเสียใจไม่แพ้กว่าเมาส์แล้วก็ดีแคนไรซ์เลยทีเดียว เรียกว่าครอบครัวนี้ผูกพันกันเป็นอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้นครับ ในตอนนี้เนี่ยกุนซือของเชลซีนั่นคือแฟรงค์แลมพาร์ด นี่คือฮีโร่ของเหล่าเด็กๆดาวรุ่งของเชลซี และดีแคนไรซ์ก็เคยผ่านตรงจุดนั้นมาก่อน เคยเห็นความสำเร็จของแฟรงค์แลมพาร์ดตำนานของทีมมา ซึ่งความเป็นไปได้ที่เขาจะกลับมาร่วมทีมเชลซีอีกครั้ง มันช่างมีสูงเหลือเกิน เพราะทางแลมพาร์ดก็เอ่ยปากออกมาเองเลยนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการตัวดีแคนไรซ์มาช่วยบัญชาเกมแดนกลาง หรืออาจจะถอยไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือยืนคู่กับเอ็นโกโลกองเต้ก็ได้ ซึ่งในตอนนี้ครับกองเต้เนี่ยอายุกำลังจะ สามสิบ แล้วในปีหน้าครับเชลซีก็ควรจะหาคนมาทดแทนตำแหน่งกองเต้ หรือให้ทางด้านของเดแคนไรซ์เนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับเอ็นโกโลกองเต้คนนี้ เพราะกลางเชลซีตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงตัวรับมีเพียงแค่เอ็นโกโลกองเต้คนเดียวเท่านั้น เพราะจอร์จินโย มาเตโอโควาซิช บิลลี่กิมมอร์ อีธานอัมปารูที่ปล่อยยืมไป ก็ไม่ใช่สไตล์ที่แลมพาร์ดต้องการ และหากดิแคนไรซ์คนนี้เข้ามานะครับก็จะเติมเต็มให้แผงกลางของเชลซีนั้นเกิดความสมดุลได้อย่างแน่นอนมาสลับลงเล่นกับกองเต้ก็ได้ เพราะหากกองเต้เจ็บไปไม่มีใครเป็นผู้เล่นเชิงรับจริงๆสักคนเลยนะครับก็ต้องมาดูครับว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยจะยอมปล่อยหรือเปล่า และทางมอยส์ผู้จัดการทีมของเวสต์แฮมตอนนี้จะยอมปล่อยไหมและค่าตัวของไรซ์จะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยถูกตั้งไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ เพราะไรซ์มีสัญญากับเวสต์แฮมอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าถ้าหากเชลซีเนี่ยปล่อยผู้เล่นออกไปได้ และพอได้เงินเข้ามาก็อาจนำเงินไปสู่ขอเดแคนไรซ์ได้ อาจจะมีการปล่อยมาโกส อลอนโซ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ จอร์จินโย เกปา อาริซาบรากาไปก็ได้ หรืออาจจะนำนักเตะเข้าไปเล่นแร่แปรธาตุแนบเงื่อนไขไปก็ต้องมาลองดูกันแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นรูเบน ลอฟตัสชีก ลอส บาร์คลีย์ หรือใครๆก็ได้ เพื่อลดค่าตัวที่สุดมหาศาลนี้ของเดแคนไรซ์ลง และอีกหนึ่งวิธีนั่นคือการเจรจาระดับเทพของเจมารีนากรานอฟกายา ปีเตอร์เช็ค และก็แฟรงค์แลมพาร์ด ซึ่งก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับว่าเราอาจจะได้เห็นดิแคนไรซ์กลับมายังเชลซีถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกก็เป็นไปได้ เพราะเรื่องราวในอดีตที่เคยขมขื่นนั้นมันก็ได้ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนไปหมดแล้ว และหากเขาอยากประสบความสำเร็จการมาเชลซีเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ใช่ เขาอาจจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ หรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของไรซ์นั้นจะเป็นอย่างไร จะอยู่กับเวสต์แฮมต่อไปไหม จะมาเชลซีหรือเปล่า หรือจะย้ายไปทีมไหนก็ต้องมารอดูกันต่อไป แต่สำหรับผมนะครับส่วนตัวเลยบอกเลยว่าถ้าเชลซีได้ดีแคนไรซ์คนนี้มาจะเป็นอะไรที่ดีและก็ลงตัวมากๆอย่างแน่นอนนะครับรู้สึกยังไง คิดเห็นยังไงกับดีแคนไรซ์คนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของแข้งหน้าละอ่อนหัวใจยอดนักสู้ดีแคนไรซ์เรื่องเด็ดเจ็ดยับวันนี้ลาไปก่อน Hattrick Hero สวัสดีครับ